สวัสดีครับอยู่กับหรั่งเกรดเดอร์ Excavator Truck ครับสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับ เจอกันอีกหนึ่งคลิปครับ คลิปนี้ก็ มาเตือนภัยหนุ่มๆหน้าตาดีครับนี่ หรั่งเกรดเดอร์โดนมาแล้วครับ ตะกี้นี่ แหละ ก็มี ผู้หญิงคนหนึ่งครับหน้าตาดีอยู่ครับ มาถามทาง ก็ ขับรถอยู่กับไปจอดเขาก็ เดินมา พี่ ปราสาทตาเมือนไปทางไหนเขาว่า ปราสาทตาเมือนไปนู่นแหละผมบอกว่านู่นแหละ ข้างหน้านั่นแหละครับประมาณ กิโลกว่าแล้วก็เลี้ยวซ้ายครับ เลี้ยวซ้าย ก็ตรงไปอย่างเดียวครับไปชนไปถึงเลยครับเนี่ยถึงปราสาทตาเมือนเลย เขาก็บอกว่า พี่ เขาจับกระโปรงหน่อยนอเมื่อกี้ทากูเขาว่า เย้ <laughs> ก็ว่าอะไรเงี้ย พี่เขาจับกระโปรงหน่อยเดี๋ยวให้เครื่องดื่มขวดหนึ่งเขาว่า ให้คาราบาวขวดหนึ่ง อ๋อ เมื่อกี้ทา <laughs> โอ้ผมเคยให้จับง่ายๆบอกผมมีเมียแล้วผมว่าผมมี เมียแล้วผมมีครอบครัวแล้ว ผมรักครอบครัวเอ๊ะเขาว่าจับนิดเดียวเองให้คาราบาวขวดหนึ่งเขาว่าจับแป๊บเดียวเอง จับทีหนึ่ง เอ้า เมื่อกี้ทาโอ้ ผมก็ ลังเลเนาะ แต่ผมก็รักครอบครัวเนาะผมว่าเอ๊ะ ให้จับแล้วครับนู่นแหละไปข้างหน้านู่นแหละกิโลกว่าเลี้ยวซ้ายเลย ผมก็พูดเสียงแข็งเลย ด้วยความตกใจเนาะ นั่นแหละกิโลกว่าเลี้ยวซ้าย ผมบอกแกอย่างนี้แหละ นั่นแหละเขาบอกว่า เขาจะให้เครื่องดื่มขวดหนึ่ง เอ๊ะเนาะ ผมบอกว่าเอ๊ะ จับยังไงเนาะนี่ เขาก็หน้าตาดีด้วยครับ เป็นผู้หญิงน่าจะ เข้าไปเที่ยวปราสาทตาเมือนมั้งครับ ก็จะให้คาราบาวคนหนึ่งเขาว่า ยอมแกเลยอยู่ดีๆก็มาขอจับกระโปรงแล้วจะให้คาราบาวคนหนึ่ง แล้วเดี๋ยวผมดื่มเครื่องดื่มก่อนครับ ชื่นใจเด้อ ก็เลยเอ้า เขาก็นู่นแหละ ไปปราสาทตะเมือนนู่นแหละครับ กิโลกว่าเลี้ยวซ้ายครับ กิโลกว่าเลี้ยวซ้าย ตรงบ้านตะเมียงนู่นแหละ เอ๊ะอยู่ดีๆจะมาขอจับกระโปรงแล้วจะให้เครื่องดื่มคาราบาวเขาว่า เอ๊ะใครจะให้เนาะ คนมีเมียมีอะไรแล้วมาจับง่ายๆได้ยังไงนี่ เดี๋ยวดื่มคาราบาวก่อนครับ ระวังเด้อครับระวังเด้อข้างหน้านั่นพวก ทีมงานนั่นแมคโครรถบดอยู่ข้างหน้านั่นรถ10 ล้ออยู่ข้างหน้านั่นระวังเด้อ เขาจะขอจับกระโปรงเด้อเขาจะให้คาราบาว ผมเคยยอมบ่ คนรักเมียเนาะ เอาอีกกรึบหนึ่งไปเนาะ ใช่ให้จับง่ายๆเนาะ ก็ มิกลูกรังต่อไปครับจากที่เขามาถามทาง แล้วก็มิกลูกรังต่อเขาไปแล้วแหละครับ ไปแล้ว ยับยับอย่างนี้สังคมแบบนี้เย้เนาะ <laughs> ยับยับ ระวังเด้อครับระวังเด้อหนู แมคโครรถบดอยู่ข้างหน้าตรงนู้นน่ะ ระวังเด้อ แมคโคร10 ล้อรถบดน่ะ ไปทางนู้นแหละข้างหน้านู่นแหละไม่รู้ไปถึงปราสาทตะเมือนยังไม่รู้เนี่ย คลิปนี้ก็มาเตือนภัยครับ ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามครับไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ